ำหรับด้านหน้านี้นะคะ เนมก็เปลี่ยนเป็นตัว ชุดแต่ง Raptor ให้ทั้งหน้าเลยค่ะ นี่หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีสกู๊ป ข้างหน้า นี่ค่ะเป็นสกู๊ปของ Raptor ค่ะ ค่ะ มากันที่ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อ Raptor ค่ะ ค่ะ เอกลักษณ์ของ Wildtrak เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวด้ายสีเหลืองนี่นะคะ ตัดเบาะมาเป็นอย่างนี้ ค่ะเนมก็ทำเป็นชุดครอบให้ทั้งคันเลยค่ะ จะมีเบ้ามือจับ แล้วก็ครอบฝาถัง แล้วก็สติกเกอร์ เนมย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะว่าตัวนี้ สวัสดีค่ะ พบกับเนมโชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม 77 ค่ะ วันนี้เนมก็จะมาโชว์เจ้าตัวนี้เลยค่ะDBL Wildtrak สีเทาดำค่ะ ก็ตอนนี้เนมจัดโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย 0%นาน 5 ปีค่ะ แล้วก็มีชุดแต่งอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ เนมก็เปลี่ยนเป็นตัว ชุดแต่ง Raptor ให้ทั้งหน้าเลยค่ะ นี่หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีสกู๊ป ข้างหน้า นี่ค่ะเป็นสกู๊ปของ Raptor ค่ะ โอเค ไฟครอบก็ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นของ Raptor เช่นกันค่ะ นี่เลยค่ะมากันที่ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อ Raptor ค่ะ แต่ว่าล้อยังเป็นล้อของ Wildtrak เป็นล้อเดิมค่ะ ขอบ 18 ค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเนมก็จัดให้ได้ค่ะ อยากเป็น ล้อตัวไหนของอะไรก็บอกเนมได้ เดี๋ยวเนมจัดให้ เนมก็ทำเป็นชุดครอบให้ทั้งคันเลยค่ะ จะมีเบ้ามือจับ แล้วก็ครอบฝาถัง แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ นี่สติกเกอร์เขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็ส่วนคิ้ว กันสาดนะคะ เขามีแถมมาให้อยู่แล้วค่ะ ราวหลังคาค่ะ ส่วนเจ้า roll bar ตัวนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปแต่งเติมนะคะ เพราะว่าเขามีมาให้อยู่แล้วในตัว Wildtrak ค่ะ ก็จะมีตัวครอบไฟหน้า แล้วก็ที่แถมให้คือ ตัวด้านหลังนี่ด้วยค่ะ ที่มีตัวอักษร Ranger แบบนี้ เพื่อให้ดู มีมิติมากขึ้นค่ะ แล้วก็ จะมาโชว์อันนี้อีกอย่างหนึ่ง คือเจ้าตัวนี้เนมจะบอกว่า ฝาท้ายกระบะเขาเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ นี่ เบามากๆเลยค่ะ ซึ่งมันแบบ ต่างกับรุ่นอื่นๆนะ นี่เดี๋ยวเนมก็จะมาต่ออีกนิดนึงค่ะ จะพาไปดูด้านในตัว Wildtrak นี้ หน้าตาเขาเป็นยังไงค่ะ มาดูกันเลย นี่ค่ะ ค่ะหน้าจอเขาก็จะให้มาขนาด 12 นิ้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ 6 สปีด ให้กำลัง 170 แรงม้าค่ะ ส่วนเบรกมือ เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ นี่เลย พวงมาลัยเขาก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเช่นกันค่ะ แล้วก็ ค่ะ เอกลักษณ์ของ WildTrak เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวด้ายสีเหลืองนี่นะคะ ตัดเบาะมาเป็นอย่างนี้ และเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนัง แล้วก็ตัว เบาะเขาจะเป็นตัว เรียกว่าอะไรนะเบาะไฟปรับไฟฟ้าค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะคะเขาก็จะมีแอร์มาให้ค่ะ นี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าแอร์จะไม่ทั่วถึง ซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ นั่งได้ 3-4 คนค่ะ กว้างมากๆภายใน โอเค ก็ เนมย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะว่าตัวนี้ดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปี แล้วก็ฟรีชุดแต่งให้ทั้งคันเลยค่ะ โอเค ก็วันนี้ ก่อนจะลาคลิปไป ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างให้เนมนะคะ เดี๋ยวเนมจะรีบไปตอบให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเนมจะทิ้ง LINE แล้วก็เบอร์โทรไว้ เผื่อมีใครสนใจโทรมาปรึกษาเนมได้ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย